ใส่ต้นหอมด้วย ขนมจีนน้ำยาลูกครึ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆนำกันจ้า ล้นหม้อเลย
ว้ายพี่น้อง มื้อนี้อากาศร้อน อ้าวแหม อ้าวปีนี้ อู้ เห็ดคือสิคักอยู่จ้ะ มามาพี่น้องมามา ปิ้นท้องซะล่ะ <laughs> มามาจ้ะ สะระแหน่ทุกคน สะระแหน่งามงาม มาแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะ นั่งนอกบ้านจ้ะทุกคน อากาศไอ้เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้ม แต่ว่าแฮ่งอ้าวแหม ร้อนร้อนเป็นตามีเห็ดมั่งผัก ผักชี ไก่เก็บจากสวนพี่น้องผักชีลาว งามงามกำลังงามเลย เป็นตาเอามาแกงอ่อมคือหยังเนี่ย พู้นน่ะ ผักชี ปลูกเองจากสวน นั่งอยู่นี่มีแต่ผักเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> มามา อันปลา ปลาเออเรสจ้ะ ปลาเออเรสคล้ายๆปลาแซลมอนแหละจ้ะพี่น้อง เอ่อ เนื้อแดงๆแหม มื้อนั้นไก่อบ อบสู่ลูกกินแล้วบัดนี้ อ่า กินบ่หมด เอาเอาเอากระดาษ ไว้นี่ไว้ แซ่บบ่ลูก <laughs> น้องพอลิน่าก็กินขนมจีน แต่ว่าเพิ่นนั่นกินใส่ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊วขาว อันนี้น้ำยาลูกครึ่งเด้อพี่น้อง ซดน้ำก่อนจวดๆ อื้อแซ่บทั้งปลาร้าทั้งกะปิทั้งกะทิ มักแบบนี้ <coughs> เอ้า <coughs> เปิดไหมบ่ สิมาสมัครอิหยังตอนนี้ แซ่บหลายจนสมัคร <coughs> Har du spist, pappa? อืม เนี่ยเนื้อปลาเขาจะเป็นแดงๆ กบตัวใหญ่หลายอบกินเมี่ยงพี่น้อง กินบ่หมด ก็เอามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนแซ่บๆเด้อ อืม ไปไหนคะลูก ดีใจคุ้มตา <laughs> เฮ็ดแล้วใหม่ๆเด้อเนี่ยจ้ะ สะระแหน่งามๆ กินผักอยู่สวน อย่าหรอกอย่าเห็นจ้ะ ขึ้นช่ายพี่น้องขึ้นช่าย โอ้ยมีมือด้วย <laughs> ผัก ผัก มาขยับให้ ปีนี้เอา อันถ้ามื้อใดสิร้อนก็ร้อนร้อนเด้อพี่น้อง ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าองศา ถ้ามื้อใด แต่ว่าฝนดีดีเนี่ย มีมื้อนี้ล่ะที่ฝนบ่ตก ถ้ามื้อใดสิหนาวก็หนาว ฝนตก แต่มื้อนี้ร้อน สองสามมื้อน่ะลม ลมคัก จับ อืม Ik ga på bordet. Ja. Kamera mamma, telefon mamma, en dette.
ถ้ากล้องอันนี้มันแฮ่งบ่ดีพี่น้องถ้าติงแน่ก็อยากล้ม กวางตุ้ง ว่าสิลวก ให้บ่ลวก
Why do people so many sandwiches?
หืม
Why do people
โอ้ย มา Nudeln dit Nudeln.
War halt nur nicht.
อืม Hat for me. อืม
Aber die hier in die Sandwiches, die war ganz
อืม อืมผักชี เคยบ่ได้ชาร์จไหม ชาร์จอยู่บัดนี้ไอ้ ลูกก็เลยไปถอดปลั๊กออกพี่น้อง ย้านอันเบิ่งดูมันหยังได้ย้านแบตหมด เราสิได้ <laughs> เราสิได้พากเอา เป็นตาเฮ็ดแกงอ่อมคัก โอ้ยคือร้อนแท้ใบไม้บ่ติงเลยพี่น้องเอ้ย Very warm ไหมป๊าป๊า อืม Ingenting vind ingenting อ่ะ Helt stille.
Men då var solen i hvert fall.
อืม แดดบ่ออกแต่ว่าได้กางร่มร้อน เอ้า แมงอันนั้น เขาเอิ้นแมงหยังก่อนมาตอมดอกไม้นั่นน่ะ อืมหนู นี่ก็ ทาไอ้บูลูกกล้องมาม่าสิล่ม กล้องมาม่าสิปิ้นท้อง เอ้าหน้าแดง ไม่เหรอ กวางตุ้งหรอ แซ่บ แซ่บบ่ ว่าสิเอาดอกหอมไปผัดงามงาม ทันได้นั่นอยู่จักหน่อยแล้วก็สิ <laughs> เราสิแก่ก่อน อะไรกู
Mm.
Vad vill du göra idag? Mm?
Um, har litt lyst til å gå på julekonsert, eller?
Oh.
Ja, sånn der man kan gjøre sånn kuletriks.
Måste få pappa.
Ok.
เฮ้ย โซกโลกโซกโลกเลยลูกสาวคือกันแล้วกับไก่พี่น้อง
Og sjokolade. Og Nutella. Pappa sa han skulle være
โซกโลกมันสิต่ำกว่าฮะ
Pappa sa han skulle være opptatt, så jeg kan ikke gjøre noe.
ก็ยาก Man kan vi laga brownie.
Aha.
Pappa må kjøpe meg.
Og Nutella og egg.
Mm. Ja, pappa skal møte. Med skole.
Ja, men det blir vel klokka sju.
Ja. ได้น้ำ เพิ่นอยากไปเที่ยวห้าง มันนี่มันอั่นบ่ายแล้วพี่น้องเพราะว่าไอ้ อยู่บ้านเพิ่นเบื่อ บัดนี้ ทุ่มหนึ่งพ่อมันสิไปประชุมไอ้โรงเรียน โรงเรียนปิดเทอมแล้วล่ะแต่ว่าประชุมไอ้ รวมผู้ปกครองซื่อซื่อนะพี่น้อง แบบวางแผน เอ่อเทอมหน้าอิหยังประมาณนี้นะเกี่ยวกับเทอมหน้า ที่จะเปิดเทอมหน้าอิหยังซี้นะ ก็บ่ได้ไปอยู่บ้านกับเลาเพราะว่าเขาประชุมแต่ผู้ปกครอง ส่งตัวแทนไป <laughs> ครอบครัวละคน เพิ่นอยากไปห้าง อันนี้บ่ไปก็บ่ทันแล้ว เพิ่นก็เลยว่าถ้าบ่ได้ไปห้างเพิ่นสิกินไอ้เพิ่นสิเฮ็ดช็อกโกแลตคาเกอร์ไอ้เค้กช็อกโกแลตพี่น้อง
Det heter brownie, vet du.
อืม
Ikke sjokoladekake.
อืม พาเฮ็ดเค้ก <laughs> แก้เซ็ง Klarer du å lage?
Ja.
Vise mamma.
Ja.
อืม โอเค อืม แมงวันมันของแท้มาแล้ว เสียงนก ห่างแค่ได้ยินเสียงอั่นคือนกฮูกน่ะแหมพี่น้องกุ๊ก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 อิหยังอะ
Mm.
วาซีอุกเหรอ
Det er ikke ugle.
เพื่อนบ้านมาแล้ว
Jeg vet ikke hva ugle sier.
กุ๊กกุ๊กกุ๊กวาซีอุกเหรอปะปะ Jeg hør jeg hørte ugle i går. Hva sier
Ugl.
Hva sier uku
De sier ho-ho, ikke ko-ko. De sier
Ugle. อืม
ho-ho.
ฮู้ฮู้ <laughs> นกฮูก อืม
Å, jeg vil også høre ugle sin hva de heter.
ห
Åh.
เขาอยู่ในต้นไม้อะลูกไป De har hus in et træ
Ja. <laughs>
Mm. Man kan ikke se hus.
Alle vet det.
อืม
Alle har Man lærer det i sånn i barnehagen.
อืม
Ok.
เส้นยาวหลงสิดีดใส่ขุมตาเนี่ย เพื่อนบ้านเลิกงานแล้ว บ่ายสองบ่ายสามแล้วเนาะ โอ้ผักชีน่ะ งามหลายสะอ่อน สิแกงอ่อมใส่เนื้อจักมื้ออยู่พี่น้อง กินผักคักคัก ช่วงเนี้ย หมาเลาเป็นตารักตารัก หมาเพื่อนบ้าน เพิ่นมาเช่าบ้านก็อยู่ลูกชายเพิ่นหล่อหล่อสองคน โอ้ย กระดาษปลิว ว่าบ่มีลมก็ปลิวกระดาษญ้อนอยู่เดะ เพิ่นบ่ทันได้หยุดงานเดะพี่น้อง เด็กน้อยนักเรียนปิดเทอมซื่อซื่อ งานยังไม่หยุด บางคนก็หยุดก่อน บางคนก็หยุดหลังแล้วแต่ แต่ว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดงาน ทั้งสองคนผัวเมียจั่งซี้ก็ต้องแบบมีผู้หนึ่งเขาก็ต้องหยุดช่วงลูกหยุดแหมพี่น้อง ถ้าบ่ซั้นก็ต้องแบบเหมือนแบบจ้างโรงเรียนเลี้ยง จ้างโรงเรียนเลี้ยงต่อจนกว่าสิประมาณกลางเดือนนี้ล่ะ อืม Har du lyst til at lege så til Danmark?
Ja.
Med båt?
Ja. Vi kan gå til Legoland.
Mamma usikker hvor er Legoland men
Legoland er i hovedstaden.
Mamma, det er veldig lang og søl.
Ja, men vi kommer der med båt.
Vi må planlegge litt, men vi må ferdig med Kongeparken.
Ja. Kan jeg kan spørre
อืม อีกบ่กี่มื้อก็จะได้ไปเที่ยวแล้วพี่น้อง เพิ่นแพ็กกระเป๋าแล้วเดะ <laughs> แพ็กกระเป๋าแล้ว ไปเที่ยวไอ้สวนสนุก พักอยู่ในนั้นเลยเดะจ้ะ พักอยู่ในสวนสนุกเลย จอง อ่า บังกะโลบ่เขาเอิ้นอิหยัง ในในไอ้นั่นเลยน่ะ ในสวนสนุกเลย
Pappa sa det var dyrt.
อืม
Han sa ikke ja eller nei.
Vi må planlegge etterpå.
Yay.
เพิ่นแพ็กของเต็มกระเป๋าแล้ว ผักหลายหลายจักสิกินผักอิหยัง <laughs> เต็มอยู่ ฮะเผ็ด เผ็ดอยู่เดะพี่น้อง พริกแห้ง อ๋อแซ่บ ทั้งกินทั้งเล่นเนี่ยนะ ก็แก๊กก็แก๊ก เด็กหน่อย <laughs> เนาะผีเสื้อ มีก้อนซักทั้งแบบ กวางตุ้ง งามงาม ปลอดสารพิษ อืม แซ่บ ฮะ เอาไหม
En kake.
อืม หมดฉีกก็กดนะลูก ติดคอนะ อืมอ๋อ ผักห่อขนมเส้น คลิปนั้นเราพี่น้องไก่เป็นพ่อตำเนีย แล้วไก่ผ้าเมืองผักข้างหลัง เมืองจ้ะนั่งอยู่นี่มิตรผัก งามงามพี่น้อง จะกินกินอีหยัง มี ทั้งผักทั้งดอกไม้ มาแล้วแมว ตุลา เอามากินอาหาร อ่ามามีมี บินใต้ขุมตาซะล่ะ สะระแหน่ งามงาม มันขึ้นช่ายไง เบิ่งดอกหอมพี่น้อง <laughs> มันเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ ต้นแหม พู้นน่ะ เบิ่งความสูง <laughs> คักขนาด